<laughs> ได้เวลาเจอลมหายใจสดชื่นอีกแล้ว หลังจากที่ demo เราเจอไปแล้วนะครับ
This ends now.
มันจบแล้วไอ้น้อง บุ๋มบุ๋มหารู้ไหมมีตัวอะไรอยู่ใต้เท้า
What's in the...
อะไรวะน่ะ เออไม่เป็นไรครับ What the hell
A Morbol?
Morbol เห รอ
It's far south.
มันไม่ นี่มันทางใต้ซะที่ไหนแล้ว
Keep clear of its maw, my lord.
ระวัง ปากมันด้วยนะ
That thing's breath is worse than its bite.
บอกว่าลมหายใจมันแย่กว่าตอนมันกัดซะอีก ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ ไปแปรงฟันบ้างนะ
I said stay away from its mouth.
บอกแล้วให้ระวังปากไว้ กินปากไม่ใช่เรื่องตลก มา อย่า อย่าลมหายใจไม่ กินปากไม่ใช่เรื่องตลก อย่า อย่า
Where's it going?
มันไปไหนอ่ะ
Your guess is as good as mine.
เออฉันคิดว่าน่าจะ แกเนี่ยอย่ามา อย่ามา อ่า คิว ที อี โอเค
Now! Before it recovers!
บอกว่าก่อนที่มันจะฟื้นตัวจัดไป คุณเอฟสวัสดีนะครับ อย่า ไม่เอา ไม่เอา อย่ามาลมหายใจสดชื่น ไม่ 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 จะพ่นใส่ก็ได้แต่ว่า ไปไปแปรงฟันมาก่อน
He won't be gone for long.
เออมันคงไม่ไปไม่ไกลหรอก
I cannot fall here.
ฉันจะไม่พลาดที่นี่ เหมือนกันแต่เป็นหลบ
Now for the final push, my lord!
บอกว่าตอนนี้เป็นโอกาส ด่านสุดท้ายของเราแล้วจัดไป อย่าไม่เอาไม่ดี ไม่
Not quite.
ใจเย็นไอ้หนุ่ม
I think we've made it angry. I'd rather we made it die.
อ่ะมามาอย่ามาเออ <laughs> เออ ไม่ไม่ไม่อย่าอย่า ใจเย็นไอ้หนุ่ม เวทไฟ เวทไฟเออสกิด โอ้โห สู้โคตรนาน เวทไฟเหมือนสกิดเข้าทีละสิบอืม <laughs> ครับ อ๋อ